อย่าให้ขายหน้านะลูกโอ้โหมาแล้ว384ครับผมมาแล้วเอาแล้ว25ไปต่อ400
Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
กราบสวัสดีนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับเกมแพนกวินนะครับผมนะเกมนี้ หลายๆคนคงสงสัยนะครับผมนะถ้าเกิดมีทุนน้อยเนี่ยจะได้ไหมครับถ้าเกิดว่าทุนน้อยเบ็ดน้อยนะครับผมนะจะได้รางวัลสักเท่าไหร่นะฮะแล้วจะได้เท่าทุนไหมนะเดี๋ยวผมมาลองให้ดูนะครับผมนะว่า เราจะได้สัก แจกเครดิตฟรี50สำหรับ20ท่านแรกนะครับผมนะฮะที่กดติดตามช่อง Slotguru นะฮะและคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ติดต่อขอรับรางวัล Line @pggame268 ครับ อีกเท่านึงอ่ะนะมาลองดูกันจัดไปนะผมเริ่มเบ็ด40นะ มาดูกันว่าจะหมดตูดหรือเปล่านะฮะ โห16 บาทเองอะ อะไรครับเนี่ย เอาหน่อยปะเอาหน่อยปะ อย่าให้ขายหน้านะลูกโอ้โหมาแล้ว384ครับผมมาแล้วเอาแล้ว25ไปต่อ400เอาดิเอาดินี่เอาแล้วน้ำแข็งแตกหมดด้วย โอ้โห คือเกมนี้มันดีตรงที่ว่านะครับถึงเราจะเบ็ดน้อยใช่ไหมแต่ถ้าน้ำแข็งมันแตกหมดอะแล้วมันจะได้โบนัสหมุนฟรีเลยนะครับผมนะโอ้โหมาแล้ว32คูณไปดิเอาให้ถึงอ๋อเรียบร้อยถึง 1,000 แล้วนะครับผมไงล่ะครับ นี่ไงผมมาให้ดูแล้วนะว่าเบ็ดน้อยทุนน้อยก็ได้นะครับผมนะโอ้โหไงล่ะไม่ธรรมดา เด็ดเคไปต่ออีกหน่อยปะจะได้หัวใจโอ้โห16คูณ2ไปดิเอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ ได้ไหมหมดไหม ขออีกรอบไปอีกรอบโอ้โหเอาวะเอาวะนิดนึงนิดนึงนิดนึงโอ้โหไม่ได้นะครับผมนะแต่ก็ได้มาอีกเท่าทุนนะครับผมนะโอ้โหได้กำไรมานะฮะผมไม่ธรรมดาผมบอกแล้วนะ อันนี้ก็มาลองให้ดูแล้วนะครับผมนะว่า เบ็ดน้อยทุนน้อยนะฮะก็เล่นได้นะครับผมนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะฮะจะเป็นเกมอะไรก็ไว้เจอกันสวัสดีครับ